สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับความไม่รู้นะครับเปรียบเสมือนความมืดนะความไม่รู้ก็คือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรแล้วก็เหมือนคนที่อยู่ในความมืดอะครับมองไม่เห็นอะไรนั่นเองนะมองไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มีอยู่รอบตัว นะจนกว่าความมืดนั้นน่ะนะมันจะหายไปนะเราจึงรู้นะครับว่ารอบตัวเราจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้อะไรนั่นเองนะมันความไม่รู้เนี่ยมันแฝงอยู่นะในคนทุกคนนะครับเว้นไว้แต่ผู้ที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนาในคำสอนพุทธศาสนานะครับเมื่อรู้แจ้งในคำสอนพระพุทธเจ้านะครับก็เรียกว่าตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ย นะก็เปรียบเสมือนแสงสว่างนะเมื่อมีแสงสว่างเกิดปรากฏขึ้น นะครับในปัญญานะเพราะฉะนั้นในศาสนาพุทธเนี่ยบางทีก็เปรียบเสมือนว่าปัญญาเป็นแสงสว่าง นะเมื่อมีปัญญาตื่นรู้ขึ้นนะเห็นความจริงว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้อะไรหลงอยู่ในอะไรตั้งนาน นะเมื่อเกิดแสงสว่างคือปัญญาเกิดขึ้นรู้ตามความเป็นจริง นะครับรู้ในสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้นะรู้ในอริยสัจสี่ นะรู้ความสำคัญของการพัฒนาจิตนะว่าจิตเนี่ยมันไม่รู้มาตั้งนาน มันหลงอยู่ในความไม่รู้นี้มันเนิ่นนานแสนนาน มันความไม่รู้นี่อันตรายนะครับ เพราะเจ้าความไม่รู้เนี่ยแหละครับและไม่มีปัญญานะที่ไปรู้ด้วยนะว่าความไม่รู้เนี่ยมันคืออะไร นี่แหละครับคือปัญหาของคนยุคสมัยนี้ ทั้งที่โลกใบนี้นะครับเราลืมตาตื่นขึ้นมานะมันก็มีสว่างเพราะมันเช้านะตกเย็นก็มืดมืดแล้วก็มาสว่างสว่างมาแล้วก็มืด นะแต่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับจิตเราเลย นะว่าจิตเราเนี่ยมันตกอยู่ภายใต้ความไม่รู้ จิตเราตกอยู่ภายใต้ความหลงใช่ไหมถ้าพูดไปอย่างนี้นะคนก็ไม่เชื่อนะว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไง เราลืมตาตื่นมาเราก็เห็นสว่าง นะเราก็เห็นโลกทุกอย่างทุกประการเหมือนคนทั่วไป แล้วจะบอกว่าเราหลงอะไรกัน นะเราไม่รู้อะไรกันใช่ไหมเพราะนั้นแหละครับผมจึงเปรียบเสมือนว่าความไม่รู้คือความมืด ตราบใดที่ยังไม่มีแสงสว่างคือปัญญาเกิดขึ้นในจิตแล้วเราจะไม่ทราบเลยว่าเราไม่รู้อะไรเราหลงอะไรอยู่ นะเราไม่รู้อะไร ก็เพราะเราไม่รู้ในสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้เราไม่รู้ในอริยสัจสี่หนทางแห่งความดับทุกข์ เราไม่รู้ว่าควรพัฒนาจิตไปในลักษณะอย่างไร ความไม่รู้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยแหละครับนำซึ่งปัญหามาสู่มวลมนุษย์ทั้งปวง นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรารู้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับว่าเราต้องพัฒนาศีลธรรมที่จิตใจ นะถ้าเราพัฒนาศีลธรรมที่จิตใจ นะครับให้หลุดพ้นนะการครอบงำของเจ้าความไม่รู้ของความหลง นะถ้าเราพัฒนาศีลธรรมที่จิตใจนะจนเรารู้ว่าอ๋อทางเดินของชีวิตที่ถูกต้องทางเดินของชีวิตนะที่มีความเจริญนะครับรุ่งเรืองนะมีการเติบโตที่ยั่งยืนเป็นอย่างไร นะ แล้วเราสามารถพัฒนาศีลธรรมเกิดขึ้นที่จิตใจอย่างแท้จริง ก็คือการพัฒนาทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นความสำคัญอยู่ที่การพัฒนาจิต แต่คนทั่วไปแน่นอนครับผมพูดไปต้องบอกว่าโอ้คนละเรื่องเลย นะการพัฒนาโลกกับพัฒนาจิตนี่คนละเรื่องเลยนะคนส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้นนะครับ คนส่วนใหญ่โลกใบนี้จึงแยกเรื่องของศีลธรรมนะไปอยู่กับวัด นะไปอยู่กับคนบวชนักบวช แล้วก็แยกเรื่องของการพัฒนาโลกพัฒนาวัตถุ นะความรู้ทางโลกไปอีกทางหนึ่งนะเขาเรียกว่าแยกออกจากกัน นะก็เกิดเป็นลักษณะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะเรียกว่าอะไรดีนะเรียกว่า moral divide ก็ได้การแบ่งแยกทางศีลธรรม นะมันศีลธรรมเป็นเรื่องของคนอยู่วัดคนที่อยู่ที่วัดโน่น นะส่วนคนทางโลกไม่ต้องมีศีลธรรมนะการแบ่งแยกก็เลยไม่เห็นความสำคัญของการพัฒนาจิตนะทั้งที่ นะวัดนะหรือว่าบ้านเนี่ยนะนักบวชหรือฆราวาสก็มีจิตเหมือนกัน นะแต่หลงลืมนะหลงลืมก็คือความไม่รู้นั่นเอง มันเมื่อความไม่รู้เนี่ยเกิดขึ้นนะก็ไม่ได้พัฒนาศีลธรรมที่จิตใจ ถ้าพัฒนาศีลธรรมที่จิตใจก็คือพัฒนาทุกอย่าง พัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม ก็ทำให้เกิด คุณประโยชน์นะกับโลกใบนี้นะมีนวัตกรรมใหม่ๆมีเครื่องมือใหม่ๆนะมีความสามารถทางเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งทำให้คนเอามาใช้ประโยชน์ได้ เช่นยุคสมัยนี้เห็นไหมครับอย่างผมสื่อสารกับหลายท่านเนี่ยผมอยู่ที่บ้านนะอยู่ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งในโลกใบนี้ แล้วท่านก็อาจจะอยู่ต่างประเทศไกลแสนไกลนะห่างจากที่ผมอยู่แต่ท่านก็สามารถสื่อสารกับผมได้ด้วย อินเทอร์เน็ตนะด้วยยุคดิจิตอลเองเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของสื่อสังคมสื่อโซเชียล นะทางการเงิน นะต่างๆเนี่ย มันมีประโยชน์นะถ้าคนที่ใช้ นะมีจิตใจที่สูงนะมีจิตใจที่พัฒนาแล้วเพราะฉะนั้นสื่อนวัตกรรมต่างๆทางวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยี มีประโยชน์ แม้แต่การให้ความรู้ นะเป็นวิทยาทานธรรมทานก็สามารถให้แพร่กระจายไปทั่วโลก นะสื่อโซเชียลมีเดียก็มีประโยชน์อย่างยิ่ง รวมถึงนะนวัตกรรมใหม่ๆนะระบบ AI Artificial Intelligence นะครับปัญญาประดิษฐ์ นะครับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวก virtual reality นะก็เรียกว่าความจริงเสมือนจริง นะหรือว่าเรื่องของ Internet of Things IoT นะครับหรือว่า Machine Learning นะครับ ต่างๆเหล่านี้ถ้ามนุษย์ที่มีการพัฒนา จิตใจพัฒนาศีลธรรมที่จิตใจแล้วเนี่ย ก็เป็นการพัฒนานวัตกรรมต่างๆเทคโนโลยีต่างๆ วิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับมาเพื่อเป็นประโยชน์ ในการทำความดีให้ขยายกว้างไปอย่างเช่นการสื่อสารนี้เป็นต้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้ามนุษย์ที่มีความไม่รู้มีความหลง เพราะไม่พัฒนาจิตใจ แต่กลับกลายเป็นว่าทำลายศีลธรรมที่อยู่ในจิตใจด้วยความไม่รู้นี่แหละฮะเพราะว่าทอดทิ้ง ไม่พัฒนาจิตใจเอาจิตใจไป เขาเรียกว่าลุ่มหลงมัวเมา อยู่ในความโลภโกรธหลงและลุ่มหลงมัวเมา เพราะฉะนั้นเมื่อสร้างนวัตกรรมนะสิ่งประดิษฐ์ต่างๆก็สร้างขึ้นมาเพื่อทำความชั่วสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงคนกระตุ้นเร้าคนนะครับให้เสพบริโภคเยอะๆมากๆนะให้ตกอยู่ในความหลงไหลมัวเมาอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเวลาเรามองโลกเนี่ยเราตำหนิติเตียนโลกไปหมดเลยตำหนิติเตียนโลกว่าโลกสร้างนู่นสร้างนี่พัฒนาวัตถุไปสร้างนวัตกรรมมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นสิ่งไม่ดีไปหมด อย่างเนี้ยก็เรียกว่าเป็นการติเตียนโลกแบบมั่ว นะคือไม่เข้าใจโลกตามความเป็นจริงนั่นเอง แต่กันเองเนี่ยนะก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าทำไมโลกหนึ่งพัฒนาไปเสื่อมหรือเจริญมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากจิต เพราะฉะนั้นพัฒนาศีลธรรมที่จิตใจก็คือพัฒนาทุกอย่างแต่ถ้าเกิดทำลายศีลธรรมที่จิตใจก็คือทำลายทุกอย่าง เอานวัตกรรมต่างๆมาใช้ในทางที่ผิดก็ทำให้ผู้คนไปนะฮะ ยิ่งรู้สึกว่าเสื่อมป่วยทางจิตซึมเศร้า นะมีความทุกข์มากขึ้นทวีคูณมากขึ้น หรือแม้แต่การนำเทคโนโลยีมาทำลายล้างกัน มาสังหารกัน มาทำลายโลกทั้งใบนะที่มี คำกล่าวของครูบาอาจารย์ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศเห็นไหม คือ สิ่งสำคัญก็คือการพัฒนาที่จิต ถ้าเราพัฒนาศีลธรรมที่จิตใจก็คือพัฒนาทุกอย่างรวมถึงสิ่งภายนอกนวัตกรรม เทคโนโลยีเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆที่มาใช้ทำความดีขยายความดีออกไป นะแต่ขณะนี้เองเราทำลายศีลธรรมที่จิตใจก็คือทำลายทุกอย่าง ก็ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง นะด้วยความมัวเมานะความโลภโกรธหลงนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่ นะเราต้องรู้ตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าสอน มนุษย์นะครับให้รู้ตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านไม่ได้เคยไปตำหนิติเตียนโลกนะมนุษย์จะสร้างโลกจะประดิษฐ์สิ่งของต่างๆนะสังเกตนะคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปต่อต้านโลกนะแต่พระองค์จะสอนว่าให้พัฒนาที่จิต เมื่อจิตที่พัฒนาด้วยศีลธรรมดีแล้ว ก็จะพัฒนาทุกอย่างเอง พัฒนานวัตกรรม พัฒนาวัตถุ ก็พัฒนาไปเพื่อทำความดี พัฒนาไปเพื่อส่งเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนถาวร แต่เกิดไม่พัฒนาที่จิตใจแล้วทำลายศีลธรรมที่จิตใจแล้วก็คือทำลายทุกอย่างด้วยมนุษย์นั่นเองนะครับ ก็ขอให้ฟังนะครับพินิจพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ